G-View X-Shot WD JIB
ยุคนี้นะฮะคอมเนี่ยชุดน้ำเนี่ยจัดกันมาเต็มเหลือเกินนะครับและถ้าคุณต้องการจะโชว์ชุดน้ำหล่อๆเนี่ยเคสทางเลือกอันดับต้นๆก็คงหนีไม่พ้น Thermaltake ตระกูล Core P นะครับซึ่งรุ่นที่ขายดีที่สุดก็คงจะเป็น Core P3 นั่นแหละเดี๋ยวนี้ใครที่จัดชุดน้ำเต็มล้วนแต่ยัดเคสตัวนี้แทบจะทั้งนั้นเลยนะครับแต่ว่าวันนี้เราจะพาไปดูกันนะครับว่าการติดตั้งของมันเนี่ยสามารถทำอะไรบ้างและเหตุผลอะไรเขาถึงนิยมเคสรุ่นนี้กัน จริงๆ แล้วเคส Open Air เนี่ยทาง Thermaltake เขาเริ่มต้นกับรุ่น Core P5 แต่หลายๆ คนอาจจะคิดว่าตัวนั้นมันใหญ่เกินไป มันเกินความจำเป็นขึ้นไปนะครับ ก็เลยมี Core P3 ตัวนี้ออกมา ซึ่ง Core P3 TG ตัวนี้จะเป็น Form Factor แบบ Mid Tower ขนาดของเขาอยู่ที่ 512 คูณ 333 คูณ 470 มิลลิเมตรและด้านหน้าจะมี Temper Glass หนา 5 มิลลิเมตรให้มา sink CPU ตามสเปคเนี่ยใส่ได้ 180 มิลลิเมตรแต่เอาเป็นความเป็นจริงแล้วเราก็ไม่จำเป็นจะต้องสนใจมัน เพราะว่าถ้า sink เราใหญ่กว่านั้น เราก็สามารถถอด Temper Glass ด้านหน้าออก เคสตัวนี้มันเป็น Open Air อยู่แล้ว ถอดไปก็คงไม่เสียหายอะไร ทางด้านการ์ดจอนั้นก็ใส่สูงสุดที่ 280 มิลลิเมตรในกรณีที่มีหม้อน้ำแต่ถ้าไม่มีหม้อน้ำนั้นติดตั้งสูงสุดได้ถึง 450 มิลลิเมตรเลยฮะ ดีไซน์โดยรวมก็ยังคงเอาใจสาย Modding สาย Modify Case อยู่ดีนะครับ เพราะว่าเขาสามารถปรับแต่งได้หลายอย่าง การ์ดจอจะวางแนวนี้ โชว์ Heat Sink โชว์บล็อกน้ำใส่ Riser Card ที่เขาแถมมาก็ได้ หรือว่าถ้าอยากจะวางแบบปกติ ก็แค่ติดตั้งอันนี้ในอีกรูปแบบหนึ่งเท่านั้นเองนะครับ อื่นๆ การติดตั้งพวกหม้อน้ำตัวนี้จะไม่มีอยู่หน้าเคสบนเคสอะไรทั้งนั้น เพราะว่ามันจะวางอยู่ตรงนี้นะครับ ซึ่งคุณสามารถติดตั้งหม้อน้ำได้ 3 ตอนนะครับ 3 ตอนนี้ก็ขนาดเต็มที่เลยที่ 140 มิลลิเมตร ส่วนบริเวณด้านล่างนี้ก็จะเป็นพื้นที่สำหรับการติดตั้งปั๊มและถังพักน้ำซึ่งสมัยนี้ส่วนใหญ่เขาเป็นแบบ combo มาอยู่แล้ว รูน็อตเนี่ยก็เป็นรูน็อตสไลด์ด้วยเช่นกัน นั่นหมายความว่าคุณสามารถขยับหน้าขยับหลัง หรือว่าวางยังไงก็ได้ให้เหมาะสมกับการจัดเคสของคุณ I/O ตัวนี้ก็เรียบง่ายและเข้าถึงง่ายวางอยู่บริเวณด้านข้างของเคสแล้วกันนะครับผมเรียกด้านข้างเพราะว่าเคสตัวนี้คนส่วนใหญ่เขาจะโชว์บริเวณหน้าเมนบอร์ดอยู่แล้วนะครับ ตรงนี้เป็นปุ่ม power ด้านบนจะมีไฟฮาร์ดดิสก์และก็ไฟ power นะครับ USB 3.0 2 ช่อง 2.0 2 ช่อง แล้วก็ 3.5 2 ช่องนะหูฟังไมโครโฟน และด้านล่างสุดจะเป็นปุ่ม reset นั่นเอง ในกรณีที่คุณไม่ติดตั้งหม้อน้ำตรงบริเวณนี้ คุณสามารถเอา SSD มาแขวนได้เลยนะครับ ตรงนี้ได้ทั้งหมด 3 ตัวนะฮะ โดยที่แขวนตรงนี้ก็ได้ หรือว่าจะแขวนไว้ด้านหน้า เพื่อเป็นการโชว์โลโก้ก็ได้ แต่ถ้าคุณติดตั้งหม้อน้ำผมไม่แนะนำเพราะว่ามันจะบังทิศทางลมแบบเต็มๆเลย ถ้าคุณติดตั้งหม้อน้ำเสร็จสรรพแล้วนะครับ Storage ก็จะสามารถติดตั้งได้ตรงนี้เป็นหลักเลยไม่ว่าจะเป็นขนาด 3.5 Hard disk ทั่วไป หรือว่า SSD คุณก็สามารถทำได้นะครับ วิธีการติดตั้งไม่ยากแค่ขันน็อตตรงนี้ออก และสไลด์ขึ้นเอียงออกเท่านี้ก็เอาออกมาติดตั้งภายนอกได้แล้วฮะ อีกจุดเด่นหนึ่งของเคสตระกูล Core P ทั้งหลายมันจะเป็น P5 หรือว่า P3 ตัวนี้ก็คือเขาสามารถติดตั้งห้อยกำแพงได้นะครับ สังเกตดีๆตรงนี้มันจะเป็นรู VESA Mount เลยเหมือนพวกขาจออะไรเงี้ยที่มันเป็น Universal ทั้งหลายนะครับ ตรงนี้คานรับแรงนี้มีความแข็งแรงสูงมากนะครับ สามารถแบกรับน้ำหนักของตัวเคสได้ทั้งตัวนะฮะแต่ถ้าคุณจะวางแบบใช้ขาตั้งปกติ ตรงนี้ก็จะทำหน้าที่เป็นพื้นที่สำหรับการซุกซ่อนสายไฟนั่นเอง การจัดสายไฟของเคสตัวนี้ผมยอมรับว่าน่าจะทำได้ง่ายมากๆนะครับ เพราะว่าพื้นที่ clearance ด้านหลังเนี่ยมันมีมากถึง 2 นิ้วเลยนะครับ เกือบๆ 2 นิ้วนะฮะ โดยที่คุณจะเอาไว้ยัดออกมา power supply ตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วที่เหลือก็ซ่อนซุกไว้ข้างหลังนี้ขึ้นมาด้านบนหรืออะไรก็แล้วแต่ แต่ผมแนะนำว่าเวลาคุณประกอบเนี่ยให้ถอดไอตัว drive bay ตรงนี้ออกมาก่อนนะครับ จะได้จัดสายไฟง่ายๆ แล้วก็ติดตั้งชุด CPU cooler ได้ง่ายด้วยเช่นเดียวกัน rubber grommet ต่างๆนะครับ รูยางก็มีมาให้แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวบาดมือ ส่วนในช่องที่ไม่มีรูยางนั้น ตรงนี้ก็มีการพับมาให้เรียบร้อย ฝาเคสด้านหลังเองนะครับก็มี dust filter ให้มาด้วยเป็น dust filter แบบแม่เหล็กอย่างดีเลยนะครับ ตรงนี้เวลาคุณติดตั้งหม้อน้ำหรือพัดลมอะไรไปนะครับ ก็จะสามารถคุมทิศทางลมได้ตรงบริเวณจุดนี้เลยนะครับ แต่ผมว่าเรื่องฝุ่นมันก็อาจจะช่วยได้เล็กน้อย เพราะว่าบริเวณด้านหลังเนี่ยเราไม่ต้องการให้มีฝุ่นสกปรกอยู่แล้ว ฝุ่นลงก็ให้มันลงบริเวณด้านหน้าไปแล้วกัน ด้วยความที่เป็นเคส Open Air เนี่ยคุณสามารถปรับแต่งได้หลากหลายมากๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการติดตั้งการ์ดจอที่เป็นแนวนี้ก็ได้ หรือว่าแนวตั้งก็ได้นะครับ การติดตั้งตัวเคสห้อยกำแพงก็ได้ เอาขานี้มาใส่ หรือว่าจะวางนอนเอาขารองยางด้านล่างมาติดตั้ง ก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันเป็นสไตล์ test bed ไปเลยนะครับ เอาเป็นว่าเคสตัวนี้สามารถ ตอบสนองจินตนาการของคุณได้อย่างเต็มที่เลย แต่ว่าผมบอกไว้ก่อนนะ ถ้าคุณเป็นคนประกอบเคสเอง คุณอาจจะใช้เวลากับมันพอสมควรนะครับ เพราะว่าชิ้นส่วนของมันเนี่ยค่อนข้างเยอะและออกมาจากตัวกล่องนั้น เป็นตัวแบนๆเลย ต้องมาติดตั้งนู่นติดตั้งนี่เองเข้าไปนะครับ แต่ก็ตามคอนเซ็ปต์ของเขา เพราะว่าคุณสามารถเลือกได้ว่าต้องการติดตั้งอะไร ไม่ต้องการติดตั้งอะไร และวางเคสใน pattern ไหน อยากให้ขอบคุณทางบริษัท Thermaltake ประเทศไทยนะครับที่ส่งเคสรุ่นนี้มาให้ในรีวิว ยังไงวันนี้อิงกับทีมงาน OverclockZone ก็ต้องขอตัวลาเพื่อนไปก่อน พบกันใหม่ที่ OverclockZone สาระไอทีอัปเดตที่นี่ทุกวัน สวัสดีครับ